สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงพัชรพันธ์สาลิสุดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ Intramuscular Injection ข้อบ่งชี้ หนึ่ง เพื่อให้ยาและวัคซีนชนิดฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ได้แก่วัคซีน ดี พี ที เอช บี วี Hepatitis A Hib Influenza วัคซีน สอง เพื่อให้ยาในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งไม่สามารถให้ทางหลอดเลือดดำได้ในขณะนั้น หรือในผู้ป่วยที่งดน้ำงดอาหาร และผู้ป่วยที่รับประทานอาหารทางปากไม่ได้ สาม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดจากการบริหารยา เช่น ให้ยาที่ระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร ถูกทำลายในทางเดินอาหาร รวมทั้งไม่สามารถดูดซึมในระบบทางเดินอาหารได้ ข้อห้าม ไม่ควรฉีดในตำแหน่งที่เป็นแผล หรือมีการติดเชื้อ เพราะอาจทำให้การติดเชื้อกระจายมากขึ้น ข้อควรระวัง หนึ่ง การฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ ต้องระวังอันตรายที่อาจเกิดจากปลายเข็มถูกหลอดเลือด หรือเส้นประสาทที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สอง ควรหลีกเลี่ยงการฉีดยาใกล้กับบริเวณที่มี vascular malformation เพราะอาจทำให้ฉีดยาเข้าหลอดเลือดได้ สาม ควรหลีกเลี่ยงการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อในผู้ป่วยที่มี circulatory instability เพราะจะทำให้การดูดซึมยาได้ไม่ดี สี่ ควรฉีดยาอย่างระมัดระวังในผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดออกง่ายหยุดยาก ต่อมาถึงขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ประกอบด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์สำลี ยาหรือวัคซีนที่จะฉีด พลาสเตอร์ อุปกรณ์ปลอดเชื้อประกอบด้วย ถุงมือ สำลีแห้ง เข็มดูดยาเบอร์ สิบแปด เข็มฉีดยาเบอร์ ยี่สิบห้า กระบอกดูดยาเบอร์ หนึ่ง และ สาม ซีซี ค่ะ ต่อมาคือวิธีปฏิบัตินะคะ วิธีปฏิบัติประกอบด้วย สี่ ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง การเลือกเตรียมอุปกรณ์ ส่วนที่สอง คือการเตรียมผู้ป่วยและการเลือกตำแหน่ง ส่วนที่สาม คือการเตรียมผู้ปฏิบัติ ส่วนที่สี่ คือขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติ ต่อมาเราจะดูเป็นส่วนๆกันนะคะ โดยเริ่มจากส่วนแรก ส่วนที่หนึ่ง คือการเตรียมอุปกรณ์ค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ในเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า สอง ปี เราจะใช้กระบอกฉีดยา เบอร์หนึ่ง ขนาด หนึ่ง ซีซี และ สาม ซีซี ค่ะ โดยเข็มฉีดยา เราจะใช้เข็มฉีดยาเบอร์ ยี่สิบห้า ยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นิ้ว และใช้ เข็มดูดยาขนาดใหญ่เบอร์ สิบแปด ค่ะ ข้อสอง เราต้องตรวจสอบชื่อยา ชนิด ปริมาณยา ข้อบ่งชี้ ข้อห้าม และวันหมดอายุค่ะ เตรียมยาโดยใช้เข็มดูดยาเบอร์ สิบแปด ดูดยาจากขวดตามปริมาณที่จะฉีดด้วย sterile technique หากมีฟองอากาศในกระบอกฉีดยา ควรไล่ฟองอากาศออก โดยดึงลูกสูบถอยลงมาเล็กน้อย เพื่อให้อากาศในกระบอกฉีดยามีมากขึ้น และไปรวมกันอยู่ด้านบนของปลายกระบอกฉีดยา จากนั้นดันลูกสูบไล่อากาศออกจากกระบอกฉีดยาให้หมด อ่านค่าปริมาตรในกระบอกฉีดยาอีกครั้ง เมื่อได้ปริมาตรตามต้องการ ให้ปลดเข็มดูดยาออก ทิ้งลงในภาชนะสำหรับของมีคม และต่อเข็มฉีดยาเบอร์ ยี่สิบห้า ยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นิ้วเข้ากับกระบอกฉีดยา ส่วนที่สองคือการเตรียมผู้ป่วยและการเลือกตำแหน่ง ข้อที่หนึ่ง ตรวจสอบชื่อและนามสกุลผู้ป่วยให้ถูกต้อง ขออนุญาตและควรพูดคุยกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง หรือตัวผู้ป่วยเอง ในกรณีที่ผู้ป่วยโตพอที่จะเข้าใจ ให้เข้าใจถึงข้อบ่งชี้ สอง พิจารณาความจำเป็นในการควบคุมการเคลื่อนไหว และใช้เทคนิคการลดความเจ็บปวด ความกลัว ความกังวลตามความเหมาะสม ข้อ สาม การเลือกตำแหน่งฉีดยาที่เหมาะสม ขึ้นอยู่กับอายุผู้ป่วย และภาวะโภชนาการของผู้ป่วย โดยในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า สอง ปี เลือกตำแหน่งบริเวณต้นขา โดยเป็นกล้ามเนื้อของ vastus lateralis จะแบ่งความยาวของต้นขา จากขาหนีบถึงหัวเข่า แบ่งเป็น สาม ส่วน ตำแหน่งที่เราจะฉีดคือบริเวณส่วนกลาง anterolateral ของต้นขา ส่วนที่สาม การเตรียมผู้ปฏิบัติ เตรียมผู้ช่วยจับผู้ป่วย และจัดท่า ตามความเหมาะสม ล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง และสวมถุงมือ ส่วนที่สี่ คือขั้นตอนการปฏิบัติ หนึ่ง ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่จะฉีดด้วยสำลีชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เป็นบริเวณกว้างประมาณ สองถึงสาม นิ้ว สอง ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด ดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดให้ตึง สาม ถือกระบอกฉีดยาให้ปลายเข็มทำมุม เก้าสิบ องศากับผิวหนัง และแทงเข็มให้ผ่านชั้นผิวหนังไปยังกล้ามเนื้อ โดยความลึกของการแทงเข็มขึ้นกับกล้ามเนื้อที่จะฉีดและขนาดเข็ม หากขนาดเข็มประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ให้ลึกประมาณ สองส่วนสาม ของเข็ม สี่ ดึงลูกสูบเล็กน้อย เพื่อทดสอบว่าปลายเข็มแทงเข้าไปในเส้นเลือดหรือไม่ ถ้าไม่พบเลือดในกระบอกฉีดยา ให้ฉีดยาเข้าไปช้าๆ เมื่อยาหมดให้ดึงเข็มออก ห้า ใช้สำลีแห้งกดตำแหน่งที่ฉีดยาไว้ชั่วครู่ ตำแหน่งของการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อน้อยกว่า สอง ปี ใช้ตำแหน่ง vastus lateralis อายุ สองถึงสิบ ปี ใช้ตำแหน่ง vastus lateralis deltoid ventrogluteal อายุมากกว่า สิบ ปี ใช้ตำแหน่ง vastus lateralis deltoid ventrogluteal dorsogluteal vastus lateralis ตำแหน่งกล้ามเนื้อต้นขา โดยแบ่งความยาวของต้นขาจากขาหนีบถึงหัวเข่าเป็น สาม ส่วน ฉีดส่วนตรงกลาง anterolateral ของต้นขา ข้อดีคือ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ฉีดยาได้มาก เดลตอยด์ ตำแหน่งบริเวณต้นแขนด้านนอก ต่ำกว่า acromion process ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว การฉีดตำแหน่งนี้ต้องระวังอย่าให้ฉีดต่ำหรือเลยไปด้านหลังนัก เพราะอาจเกิดอันตรายต่อ radial nerve ได้ Ventrogluteal ตำแหน่งด้านข้างสะโพก โดยให้ผู้ป่วยนอนตะแคง และผู้ฉีดวางมือข้างที่ไม่ถนัดบนสะโพกของผู้ป่วย ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ anterior superior iliac spine แล้วกางนิ้วกลางออกให้ปลายนิ้วกลางทาบไปตาม iliac crest โดยทำมุมกับนิ้วชี้เป็นมุมกว้างที่สุด บริเวณที่จะฉีดคือรูปตัว V Dorsogluteal ตำแหน่งของกล้ามเนื้อกลูเตียส โดยให้ผู้ป่วยนอนคว่ำ หาขอบเขตของ เอ เอส ไอ เอส และลากเส้นตรงไปยัง coccyx แล้วแบ่งเป็น สาม ส่วนเท่าๆกัน บริเวณส่วนที่ฉีดคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนใกล้กับ เอ เอส ไอ เอส ข้อดีคือตำแหน่งกว้าง ผู้ป่วยไม่กังวลเพราะไม่เห็นเข็มฉีดยา ข้อเสียคืออาจเกิดอันตรายต่อ sciatic nerve ได้ถ้าผู้ฉีดไม่ชำนาญพอ